สวัสดีครับอยู่ผมบิดสันแน็คสมนะวันนี้จะพาสมมากินกล้วยดิบผู้ชม อันนี้ก็คือกล้วยดิบผู้ชมกล้วยดิบก็ แก้อาการปวดท้องได้นะผู้ชมเราจะใช้น้ำยางของมันในการ กินแล้วก็แก้ปวดท้องได้นะผู้ชม วันนี้จะพาสมมากินกล้วยดิบกันนะครับกล้วยดิบ จิ้มพริกเกลือนะครับผู้ชมนี่ พริกผมทำมาเองนะครับ ผมทำมาเอง สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้มาจัดตอนเย็นๆเลย บรรยากาศตอนนี้ก็ด้านหลังก็จะมืดนิดหนึ่งเพราะว่าด้านหลังนี้ก็เป็น สวนกล้วยสมป่ากล้วยนะ วันนี้จะพาสมา กินกล้วยดิบจิ้มพริกเกลือนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้มันออกก่อน คนไม่เคยกินนะ ผมจะ ผ่านตัวนี้มันออกก่อน นะครับผู้ชม เพราะว่าเราไม่กินเปลือกมัน นะครับผู้ชมเราไม่กินเปลือกมัน นะครับ เราจะไม่กินเปลือกของเขานะครับเพราะว่า เราก็กินแต่ด้านในของมัน นะครับสวัสดี ตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรามากิน กันเลยผู้ชม ครับผู้ชม เข้ากันมากนะครับผู้ชม มันเข้ากันมากนะครับผู้ชม แต่ยางมันก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบล้างให้มันยางมันออกหมดเนาะ กล้วยดิบแบบนี้สามารถที่จะแก้อาการปวดท้องได้ดีมากเลย นะครับเพื่อน ว่าจะพาสมัยถ่ายที่อาคารมัธยมนะแต่ว่าก็ ดูสภาพมันไม่น่าไปถ่ายนะ ผมก็พามาจัดตรงนี้นะ บริเวณ สนามบัสนะครับผม เห็นไหมผู้ชมบางท่านกินไม่เป็นนะครับก็มี นะครับ บรรยากาศใกล้จะค่ำแล้วใกล้จะค่ำแล้วนะ เวลาตอนนี้ก็ น่าจะประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ดูด้านในของมัน เป็นสีขาวเลย นะครับเพิ่ม อะไร อยากกินเหรอ หมาจะหมามาหาผมนะ ไปถ่ายคลิปก่อน ไปบิดจะถ่ายคลิปก่อนอย่ามารบกวนออกไป หมาโรงเรียนนะครับมันมาหาผมนะครับ ผมว่าจิ้มพริกเกลือมันก็อร่อยนะผู้ชมมันก็อร่อยเข้ากันมากเลยนะ แต่มันจะปวดฝานนิดหนึ่งนะครับมันจะปวดฝานนิดหนึ่งนะ เราผ่านด้านในมันออกดีๆเนาะมันก็จะน่ากินหน่อย นะครับเราอย่าไปกินทั้งเปลือกเลย นะครับมันสกปรกนิดหนึ่ง ผ่านออกคล้ายๆผ่านมะม่วงเลย ผ่านออกอย่างนี้นะ ด้านใน บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะครับ การดังเห็นแล้วเนาะ ผิดเลยผมเนี่ย มันต้องทำมันสะอาดหน่อย นะครับนี่นะครับมันก็จะน่ากินนิดหนึ่ง นะครับผมใช้ตัวนี้ในการที่จะ ผ่าครึ่งนะ ผ่าให้มันเป็นครึ่งเป็น จับๆนะ ให้มันกินง่ายหน่อย นี่มันก็คล้ายแบบนี้เป็น ตอนๆเลย นะครับ กินง่ายหน่อยนะครับกินง่ายหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน ผมก็เคยกินอีกครั้ง อีกหนึ่งครั้งอยู่ ก็คุณผู้ชมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมได้ถ่ายไว้อยู่ นะครับในช่องผม เมื่อกินไปกินมามันอร่อยดีป่ะ พริกเกลือแบบเข้ากันมากครับ กับพริกนะเข้ากันมากเลย นี่ครับ กินแบบเนื้อด้านในของมันเป็นขาวๆคล้ายกล้วยเลย นะครับผม รสชาติมันจะมันๆนะผม มันจะมันๆนะ แต่ก็อร่อย นะครับ ชมก็สามารถนำมา ลองได้เหมือนผมเลยนะ สำกล้วยดิบนะ ครับผม ตอนนี้อากาศไม่ค่อยมีลมนะครับ ฝนเพิ่งตก เสร็จไม่กี่วินาทีสมฝนนะ นี่นะครับเราผ่าด้านในของมันนะครับมันจะดูแบบ น่ากินหน่อย ทำเป็น ตอนๆก็ได้สม เป็นเต๋าๆนะ เป็นเต๋าๆสม นี่ครับ ขอยำเลย อร่อยมากเลยเข้ากันมากครับ ปาดพอมันกินได้นะครับ ปาดพอมันกินได้ก็พอนะครับไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ นี่เป็นแผ่นๆแบบนี้นะ แล้วก็ จิ้มพริกเกลือเลยนะครับ นี่ครับ คำใหญ่เลย เพื่อคุณผู้ชมนะครับ กล้วยมันเหมือนเป็นตาเลย <laughs> โคตรสวยจำดูไกลๆนะ มันเป็นหน้าคนเลยนะ แต่ดูน่ารักดีนะครับ โคตรแซ่บผู้ชมแซ่บมากเลย <laughs> โคตรอร่อยนะครับ กล้วยดิบเนี่ยโคตรสุดยอดเลย ตอนผมกินครั้งแรกมันก็โอ้โห ไม่ค่อยอร่อยนะ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาเฟิร์มไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ได้พาจะมากิน กล้วยดิบ จิ้มพริกเกลือนะครับก็อร่อยมากเลย นะครับเมนูวันนี้นะครับก็อร่อยมากเลย นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายชม